มันปัญหาสิวโฟมล้างหน้าครีมระบุด้วยพลังธรรมชาติสะอาดลึกดูกระจ่างใส ใช้แล้วติดหนึบ
ช่วงนี้พ่อกับแม่ไม่ค่อยได้คุยกันเลย คงจะดีถ้าได้ไปเที่ยวกันบ้าง แต่ก็แพงอะ
บีบพอไหมลูกบีบพอไหมพอปวดขาเลย อันเลย
ถึงไหนแล้วลูก เครื่องจะออกแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะแม่
อัน
มาได้ไงอะ
สงสัยจะต้องเที่ยวกันสองคนแล้วมั้ง
อันเลย
พร้อมสนับสนุน เพราะอยากให้คุณยิ้ม
อันน้อย
Promise หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง
บีบลูกบีบบีบไปพอเลย
ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ที่ชาบูชิ
โอ้ยมีแห้งเด้โอ้ย มาแต่เบียมีหมาหน่อยบีบให้มีแห้งเด้
หมดเขต สามสิบ มิถุนายน
บีบกับมึงแหน่ขาพอ
ตรงไหนดี เริ่มที่
ตามึงโทรทัศน์พุ่น
ไม่ว่าความฝันเรื่องบ้านจะเป็นอย่างไร ที่ Royal House คิดทุกขั้นตอน
ฮะบีบไหมลูก
การก่อสร้างอย่างมืออาชีพ
ข้าน
มาคุยกับเราที่
ขี้ข้านอิหยังอีกล่ะ